แรงกว่าเดิม ทนทานกว่าเดิม จัดหนักกว่าเดิม ใช้งานได้หลากหลาย ต้องนี่เลยเครื่องหินเจียไร้สาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ VERGIN เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น มอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านไม่เกิดประกายไฟ อึดถึกทนกว่ามอเตอร์ทั่วไปมากถึง สิบ เท่า ความเร็วรอบสูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที โดยมีความแรงสามระดับ ระดับที่หนึ่ง หกพัน รอบต่อนาที ระดับที่สอง แปดพัน รอบต่อนาที ระดับที่สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ใช้กับขนาดใบตัด สี่ นิ้ว น้ำหนักตัวเครื่องเพียง สี่ กิโลกรัมเท่านั้น ตัวเครื่องมีระบบ Soft Start ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ให้ใช้ได้นาน มียางกันลื่นจับถนัดมือ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ สองหมื่น มิลลิแอมป์ที่ใช้ได้ยาวนาน แต่เราไม่ได้ให้แค่ก้อนเดียว เราให้ไปเลย สอง ก้อน และที่ชาร์จแบบ fast charge ชาร์จไวกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเครื่องยังออกแบบมาเพื่อขจัดปัญหาเรื่องการลากสายอันแสนยุ่งยาก มีไฟแสดงระดับแบตเตอรี่ ตัวเครื่องยังประยุกต์การใช้งานกับเลื่อยโซ่เพื่อตัดไม้ หรือจะใช้งานร่วมกับแท่นจับเจียเพื่อใช้งานแทนเครื่องตัดไฟเบอร์ เพื่อทำให้องศาการตัดยังคงที่เสมอ ใช้ได้ทั้งงานขัดไม้ ขัดเหล็ก ขัดเงารถ ตัดไม้ ตัดเหล็ก ทั้งหมดนี้เพื่อจัดสรรการ ดี ไอ วาย ด้วยมือคุณ และมีกระเป๋าพกพาแสนสะดวก ของแถมที่ได้มีดังนี้ ตัวเครื่องหินเจีย ด้ามจับเจีย แบตเตอรี่ สอง ก้อน ที่ใช้แบตเตอรี่ ที่ไขใบเจีย กระเป๋าพกพาสุดเท่ ของดีขนาดนี้ต้องรีบไปจับจองกันแล้ว ครบวงจรอุปกรณ์ช่างและเครื่องมือ ไว้ใจ VERGIN